สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตอบโจทย์เมืองกาญจน์กับผมศาสตราถาวรศิริผู้ดำเนินรายการแล้วก็ขอสวัสดีชาวจังหวัดกาญทุกท่านรวมถึงชาวต่างจังหวัดทุกจังหวัดรวมถึงชาวต่างประเทศที่ได้รับชมรายการตอบโจทย์เมืองกาญจน์อยู่ในขณะนี้นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพันตำรวจตรีเกียงศักดิ์ตรีแดงน้อยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็มานั่งพูดคุยกับทางรายการด้วย
ครับยินดียินดีครับ
นะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตย้อนกลับไปพูดถึงประวัติของท่านนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของประวัติอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรวมถึงประวัติการทำงานก่อนที่ท่านจะได้มาดำรงตำแหน่งนี้ครับท่านครับ
อ๋อครับ ครับผมก็เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เรียนที่นี่โตที่นี่นะครับครอบครัวเป็น
ครับ
ทหารอยู่ใน กองพลทหารราบที่9นะครับค่ายสุรศรีนี้
แสดงว่าท่านเป็นคนเมืองกาญ
คนเมืองกาญครับแต่ไม่ได้กำเนิดนะฮะ
คนในอำเภอเมืองป่ะฮะ ครับผม
ผมอยู่ที่กรมราบ11นะครับพอ
ครับ
พ่อนะฮะเป็นทหารนะครับพอไปเวียดนามกลับมา ทาง ค่ายเขาย้ายค่ายมาอยู่ที่นี่เลย
ครับผม
ตอนนั้นเด็กๆมากฮะก็ ต้องย้ายตามคุณพ่อมาอยู่ที่นี่แล้วก็โตที่นี่เรียนหนังสือที่นี่นะครับ แล้วก็จบ ชั้นม.6 ก็ ไปสอบเป็นนักเรียนพลตำรวจที่โรงเรียนตำรวจภูธร7นะครับ
ครับ
ซึ่ง ตอนนั้นก็จริงๆแล้วจะเป็นอยากเป็นทหาร
ครับ
นะครับแต่คุณแม่ปฏิเสธนะครับขอเงินจะไปสมัคร เรียนใน10นะครับปรากฏว่าคุณแม่ไม่ให้บอกว่าอยากเป็นเหมือนอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยครับก็เลยต้อง
ครับผมครับ
ผกผันชีวิตตัวเองมาเป็นตำรวจ
ครับผม
นะครับ ก็ จบ นักเรียนพลตำรวจก็มาดำรงตำแหน่งที่สภ.เมืองกาญจนบุรี
ครับ
ที่เนี่ยฮะที่เนี่ยครับ
ครับที่เมืองกาญที่อำเภอเมืองเลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ครับ
ก็อยู่ที่นี่7 ปีนะฮะเพลินว่าตอนนั้น ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยตอนนั้นเป็นกองบังคับการเองนะฮะเปิดสอบ ตำรวจที่เป็นตำรวจอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ของตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
นะครับโดยการสอบภาษาอังกฤษ ตอนนั้นก็เลย
อ๋อ
สอบเข้าไป
คือก่อนที่จะได้เป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยต้องมีการสอบก่อน
ใช่ครับสอบภาษาอังกฤษนะเน้นเรื่องนี้ครับครับครับ
อ๋อต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วย ครับผม ครับแล้วพอสอบเสร็จเนี่ยแล้วมาดำรงตำแหน่งเลยหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงครับ
ก็บรรจุแต่งตั้งไปเป็นข้าราชการในสังกัด ตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
นะครับในส่วนนั้นตอนนั้นยังเป็นตำรวจชั้นประทวนอยู่นะครับ
ครับผมครับ
ก็เข้าไปทำงานที่สนามบิน ดอนเมืองนะครับตอนนั้นเป็นสนามบินดอนเมืองเมื่อปีประมาณปี 35 นะครับยังไม่มีสุวรรณภูมิตอนนั้นนะครับเป็นสนามบิน
ครับผม
ของประเทศไทย
ครับ
ที่เป็นทางการแห่งใหญ่ที่สุดนะครับ
ครับ
ก็ ทำงานอยู่ได้2 ปี ก็ เรียนจบมสธ.พอดี นะครับ ก็สอบเป็นนายตำรวจ
ครับ
นะสอบเป็นนายตำรวจก็ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นรองสารวัตร ตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็มาสังกัดอยู่ที่กาญจนบุรีนี้
อืม ครับ
ครับก็อยู่ที่นี่9 ปี และ พอ 9 ปีแล้ว เคยอยู่ตม.เราก็คิดว่าเราอยากกลับไปอยู่ตม.
ครับ
เหมือนเดิมนะครับก็เลย สอบอีก เป็น สัญญาบัตรแล้วนะครับ
ครับ
จะเข้าไปก็ต้องสอบภาษาอังกฤษเหมือนเดิม
อืม
ครับแล้วก็เข้าไปอยู่ใน สนามบินเหมือนเดิม นะครับอีก2 ปี พอสนามบินสุวรรณภูมิสร้างเสร็จนะครับก็ มีการย้ายเจ้าหน้าที่ไปในช่วงนั้น ทำเรื่องขอกลับบ้านนะครับก็ได้รับการแต่งตั้งมาไปอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิได้2 เดือน นะครับได้ไปสัมผัสกับที่นั่น2 เดือน
<laughs> ครับ
นะฮะแล้วก็ได้ย้ายกลับมาที่ตม.กาญจนบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นตำรวจที่นี่3 หน่วยแล้วนะครับ
อืมครับผม
ภูธร ท่องเที่ยวแล้วก็ตม.
ครับ ครับผม
ครับ
หลายๆคนสงสัยรวมตัวรวมถึงตัวผมเองเนี่ยสงสัยว่า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกับตำรวจทั่วๆไปที่เราเห็น
อ๋อ
ทั่วๆไปเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันยังไงครับท่านครับ
ครับ เห็นพี่แตกต่างไหม
ดูแล้วไม่แตกต่างฮะถ้าผมเห็นปุ๊บเนี่ยก็คือผมต้องนึกว่าเป็นตำรวจ
ไม่แตกต่าง ครับครับ ก็คือตำรวจครับ
ครับผมตำรวจครับ
ตรวจคนเข้าเมืองก็คือหน่วยงานหนึ่งที่สังกัดอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับมีฐานะเป็นกองบัญชาการนะครับเรียกว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
มีท่านผู้บัญชาการคือท่านพลตำรวจโทวิบูลย์บางท่าไม้นะครับเป็นผู้บัญชาการ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็มีกองบังคับการ แตกแยกไปก็กระจายกัน
อืม
พื้นที่รับผิดชอบก็ทั้งประเทศ
ครับผม
นะครับ
ครับอย่างที่ท่านบอกว่าท่านต้องทำงานทั้ง3หน่วยพร้อมๆกันเนี่ยอย่างนี้เนี่ยการทำงานหนักขึ้นไหมครับ พร้อมๆกันทั้ง3หน่วย
พร้อมๆกันทั้ง3หน่วยนี่เข้าใจผิดนะครับก็ความเป็นมาก็คือเคยอยู่
อ๋อครับผม
<laughs> ภูธร
ครับ
ช่วงหนึ่งแล้วก็ ตำรวจท่องเที่ยวช่วงหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ครับผม
ครับ ถ้าถามว่าผ่าน3หน่วยนี้มาแล้วมีประสบการณ์แล้วมันช่วยในการทำงานได้อย่างไรก็คือ
ครับ
มากนะครับ ก็ในเรื่องของการประสานงาน นะฮะเคยอยู่หน่วยนี้เคยอยู่หน่วยนี้แล้วก็อยู่หน่วยนี้ปัจจุบัน
ครับผม
นะครับในการประสานงาน
อืม
กันเนี่ยมัน คล่องตัว
อาจจะดูคล่องตัวแล้วก็
แล้วก็ความรู้ที่เราเคยปฏิบัติหน้าที่ ในส่วนนี้ส่วนนั้นและปัจจุบันเนี่ยมันเอามา
ครับผม
ผนวกกันแล้วก็เอามาใช้งานได้
อืมครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์ช่วงหนึ่งในช่วงที่ท่านได้มีโอกาสทำงานหลายๆหน่วย
นะครับ ใช่ครับใช่ใช่
นะครับครับจนถึงปัจจุครับ
ตอน ครับตอนอยู่ท่องเที่ยวก็ มันเป็นงานอีกแบบหนึ่งนะครับก็คืองานบริการให้ความปลอดภัย
ครับ ครับ
นะครับถ้าจะพูดถึงย้อนหลังไปที่ทางตำรวจท่องเที่ยวก็มีเรื่องเล่าเยอะนะฮะที่เหตุที่เกิดที่เนี่ย
ครับผม ครับ
ไม่ทราบ เป็นคนจังหวัดกาญไหมครับ
เป็นคนจังหวัดกาญครับ
กำเนิดเลยนะฮะ
กำเนิดที่เมืองกาญครับ
คืออยากจะถามว่า เมื่อประมาณปี38นี่เกิดแล้วเนาะ
เกิดแล้วเกิดแล้วครับเกิดแล้วครับครับ <laughs> ครับผมครับ
<laughs> ขอโทษขอโทษ ดูหน้าเด็ก ตอนแรกยังแซวว่าเหมือนน้าเน็กมากเลย
<laughs> ครับผม
<laughs> นะครับก็ช่วงนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่ วัดถ้ำเขาปูน
ครับ
นะครับที่แหม่มมาถูกพระค้าจำได้ไหมเด็กไหม
อ๋อที่
อืม
ถูกผลักอะไรหรือเปล่าฮะ
ใช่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 ตอนนั้นคือ
อ่าครับผมครับผมจำได้ครับ
พี่เป็นคนทำคดีนั้น
อ๋อ
พอดีแล้วก็ได้รับรางวัลตำรวจ ท่องเที่ยวดีเด่นได้ตั๋วเครื่องบินไป เที่ยวต่างประเทศอันนี้ถ้าเป็นมีเวลา
อ๋อ จำได้ครับ ครับผม
นอกเหนือจากตรงนี้แล้ว ถ้ามีเวลานะครับมีโอกาส
ครับ
มาคุยเรื่องนี้
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยทราบกันนะครับ
ครับครับ
แล้วมันก็เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการ วางระบบ การให้ความปลอดภัยนะครับมัน
อืม
มีความเป็นมามันมีเรื่อง หลายเรื่องสองเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม ท่านครับอยากให้ท่านพูดถึงเรื่องของความเป็นมา
อืม
ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนิดหนึ่งครับว่า มีความเป็นมายังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับถ้าย้อนไปถึง อดีตเลยนะฮะ
ครับผม
ปีพ.ศ. 2470 เนี่ย ประเทศไทยเราไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเลย
ครับ
นะครับจนกระทั่ง สมเด็จพระ ปกเกล้านะครับรัชกาลที่ 7 เราเนี่ยนะครับท่านได้ ก่อตั้ง กองตรวจคนเข้าเมืองขึ้นมานะครับมีพระราชบัญญัติ
ครับ
ตราพระราชบัญญัติก่อนนะครับแล้วก็ก่อตั้งกองตรวจคนเข้าเมืองเพื่อมาดูแลตอนนั้นก็เป็นข้าราชการพลเรือนประมาณ 50-60 นายเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ก็ เพื่อจะมาควบคุมการเข้าออก ของคนต่างด้าวก่อนหน้านั้นนี่เข้าออกกันแบบ ไม่มี
ครับผม
มาตรการสะดวกคนจีนเดินเรือสำเภา
หมายถึงว่าใครอยากเข้ามาก็เข้ามาอยากออกไปก็ออกไปอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ ก็หลังจากที่มีพระราชบัญญัติ 2470 ขึ้นมาก็มีกอง นั่นแหละมันเป็นจุดเริ่มนะครับค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
พอ 2475 มันตอนแรกเป็น กรมก่อน
ครับ
ผม พี่จำผิดนิดนึงเป็นกรมนะครับกรมแล้วก็พอ 75 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประเทศเรามี ปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับจากกรมก็เลย
ครับ
ปรับลงมาเป็นกอง
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยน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 มาจนถึงปัจจุบันก็มาถึงเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับผมครับ
นะครับแล้วในส่วนที่ ผมรับผิดชอบอยู่ก็คือปฏิบัติหน้าที่อยู่นี่นะครับก็ เรียกว่าจังหวัดกาญจนบุรีก็มีตรวจคนเข้าเมืองอยู่เหมือนกันแต่ว่า มีหลายท่าน ไม่รู้จักนะครับว่าอยู่ตรงไหน
ครับ <laughs> ครับ
นะครับท่านณปัจจุบันตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมีที่ตั้งอยู่ตรง ถนนเลียบแม่น้ำแม่กลองนะฮะเป็นที่เรารู้จักกันก็คือ
ครับผม
ถนนส่วนราชการนะครับ
ครับ
จากหน้าศาลากลาง เลี้ยวขวาถ้ามาจากในเมืองนะเลี้ยวขวา
ครับ ครับผม
จะผ่านศาล
ศาลครับผม
อัยการศาลแล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง
ครับ
ก่อนถึงจะข้ามสะพานนะฮะอยู่ทางซ้ายมือ
ครับผมนะครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เราถูกถนนเนี่ย ขยายออกมารั้วเราต้องทำใหม่แล้วก็ป้ายที่เคยทำไว้นะครับมันถูกขยับไปไว้ข้างในซึ่งมันเป็นหินอ่อนใหญ่
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ยังไม่มีการขยับออกมาแต่ณปัจจุบันนี้ทำ ท่านผู้กำกับนะครับท่านมาดำรงตำแหน่งใหม่ท่านพันตำรวจเอกธีรยุทธ์บุตรน้ำเพชรนะครับผู้กำกับ การตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยท่านได้ ดำเนินการสร้างป้ายขึ้นมาแล้ว
ครับผม
นะครับถ้าณวันนี้นะครับณวันนี้เนี่ยถ้าใคร ผ่านไปผ่านมาแถวถนนนั้นถ้ามองไปทางซ้ายจะเริ่มเห็นป้ายแล้ว
ครับผม อ๋อ
นะฮะ
<chuckles> จะเริ่มเด่นขึ้นมาแล้วป้ายเริ่มเด่นครับ <chuckles>
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ป้ายเริ่มเด่นขึ้นมาแล้ว
ครับผม
ก็จะ ทราบแล้วต่อไปก็จะมีเป็นสัญลักษณ์
ครับผม
เด่นขึ้นมานะครับ
อืมครับผม
เพราะว่าปกติก็จะขับรถเลยกันเป็นประจำ
ครับ
ครับ
ครับผมท่านครับอยากให้ท่านพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าพระราชบัญญัติ ของคนเข้าเมืองหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับตอนนี้ครับ
ก็ในส่วนของตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการควบคุมการบังคับ
ครับ
ใช้กับคนต่างด้าวนะครับ
ครับผมครับ
หน่วยงานของเราก็ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับ และมันก็จะมีผลกระทบไปถึงประชาชนพี่น้องประชาชนในส่วนหนึ่งก็คือที่ไปเกี่ยวข้องกับคนต่างด้าว
ครับผม
เช่น มี สามีเป็นคนต่างด้าว
ครับ
มีภรรยาเป็นคนต่างด้าว มีลูกจ้าง เป็นคนต่างด้าว
ครับ
เนี่ยฮะมันก็ไปเกี่ยวข้องกัน
อ๋อ
นะครับ
ครับผม ท่านครับแล้วอย่างนี้เนี่ยในกรณีที่เรา จับ หรือว่าสามารถที่จะเจอคนต่างด้าวที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยพูดถึงข้อกฎหมายของคนต่างด้าวที่เข้ามาแล้วมีความผิดเนี่ยมีความผิดยังไงบ้างไหมครับท่านครับ
อ๋อนี่เป็นความผิดตามพรบคนเข้าเมืองอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแต่มีกรณีหนึ่งที่คือ เรายกเว้นกรณีการดำเนินคดีกับพวก คนต่างด้าว3สัญชาตินะครับ
มียกเว้นอยู่สามสัญชาติ
ก็เป็นการ มีความผิดนะครับ
ครับผม
แต่ไม่ต้องไปดำเนินคดีก็คือถ้ากรณีที่เขา
อ๋อ
กระทำผิดในเรื่องของการ ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอย่างเดียวนะครับโดยไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ้างแรงงาน
ครับผมครับผม
หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำผิดอย่างอื่น
ครับผมครับผม
นะครับ กรณีนี้เนี่ย เรา ไม่ดำเนินคดีก็คือส่งมาที่ตม.เพื่อจะผลักดันเขากลับประเทศเขา
อ๋อหมายถึงว่าต่างด้าว
ก็เป็น ครับ
ที่ท่านพูดมาสามสัญชาติ
ครับ
ครับผมถ้าเราจับได้เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราต้องทำยังไงต่อไปเราถึงจะผลักดันเขากลับบ้านหรือว่าไปประเทศเขาได้ครับ
ก็เริ่มจาก ตำรวจท้องที่นะครับจับแล้วก็ส่งที่โรงพัก
ครับครับ
ทางผู้กำกับของโรงพักนั้นๆนะครับก็ทำหนังสือส่งมาที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแล้วเราก็มี
ครับ
ห้องควบคุมนะครับห้องควบคุมของเราก็ ควบคุม คนต่างด้าวได้ เป็นร้อยคนนะครับเราสร้างใหญ่
ครับผม ครับ
ซึ่งตาม โรงพักต่างๆพอส่งเข้ามาแล้วเราก็จะ ควบคุมไว้ทำประวัติ
ครับ
นะครับทำประวัติถ่ายรูปทำประวัติ และ เราจะมีการผลักดันคนต่างด้าวพวกนี้เนี่ย เราจะไม่ให้เขาอยู่นาน
ครับ
นะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ2ครั้งที่ต้องผลักดันขึ้นไปช่องทางที่เราจะผลักดันก็คือที่อำเภอสังขบุรีนะครับ
อืม อืม
ในกรณีที่เป็นคนต่างด้าว สัญชาติพม่า
ครับ
นะครับแล้วก็เดินทางลักลอบเข้ามาทางช่องทางนี้
ครับผม
ครับเราก็จะมีแบบ สอบสัมภาษณ์ก่อนว่าท่านเดินทางเข้ามาในช่องทางไหน
อ๋อครับผม
นะฮะ ถ้าเป็นลาวเขมรเราก็ต้องส่งไปที่ ห้องควบคุมที่สวนภู
ครับ
สวนภูก็คือถนนสาทรที่ตมนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดำเนินการทางนั้นก็จะดำเนินการรวบรวมแล้วก็ผลักดันไป
ครับผม ครับ อืมครับผม
ครับ
ท่านครับแล้วพูดถึงโทษความผิดอันนี้เป็นเรื่องของนายจ้างแล้วถ้าสมมุตินายจ้างเนี่ย
อืม
มีลูกน้อง นะครับหรือว่าเป็นพนักงานของตัวเองเนี่ย โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างผิดกฎหมายเนี่ยนายจ้างมีความผิดร้ายแรงมากแค่ไหนครับท่านครับ
ก็ ถ้าเป็นกรณีที่ ลูกน้องใช่ไหมครับ
ครับครับ
มีบัตรแต่ทำงานผิดประเภท
ครับ
นะครับ แล้วก็อาจจะผิดเงื่อนไข
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย โทษก็จะเป็นโทษปรับซึ่งไม่มากนะแต่กรณีถ้าเกิดว่า ต่างด้าวเนี่ยไม่มีใบอนุญาตเลย
ครับผม
นะครับจะมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้อง ฝาก พี่น้องนะครับชาวจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ ผู้ที่ได้ชมรายการนี้นะครับว่า
ครับ
อย่างไรเสียเนี่ยคือทางรัฐบาลเนี่ยเปิดโอกาสให้ คนต่างด้าวพวกนี้มาขึ้นทะเบียน
ครับ
และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งมันก็มีผลทำให้ คนต่างด้าวที่อยู่ใน ใต้ดินเนี่ยคือผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ
ขึ้นมานะครับเข้ามาสู่ระบบในเรื่องของ
อืม
สาธารณสุขนะครับเรื่อง เงินภาษีเข้า รัฐบาล
ครับผม
นะครับทุกอย่างมันก็ ตอนนี้ทางรัฐบาลแล้วก็ ทางจัดหางานนะฮะ
ครับ
ถ้ามีข้อขัดข้องหรือว่า มี สิ่งที่ไม่เข้าใจนะครับสามารถติดต่อที่จัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีได้นะครับ
ครับผม รวมถึงการขึ้นทะเบียนด้วยหรือเปล่าครับเวลาขึ้นทะเบียนอย่างถูกกฎหมาย
ใช่ครับเป็นส่วนงานของ จัดหางาน
จัดหางานนะครับพูดถึงตัวทางชาวต่างด้าวเองที่ต้องการขึ้นทะเบียนรวมถึงนายจ้าง
ครับ ครับ
ที่จะต้องการมีลูกน้องหรือว่าเป็นลูกจ้างอย่างถูกกฎหมายเนี่ยก็สามารถไปได้ที่จัดหางานถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
นะครับท่านครับ
ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงของการผ่อนผันแล้วก็ยืดเวลาการพิสูจน์สัญชาติไปถึงวันที่14 ธันวา
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ
ท่านครับจากที่ท่านได้ทำงานมาตรงนี้เนี่ย ท่านคิดว่าชาวต่างด้าวที่ต้องการมาเมืองไทยเนี่ยหรือว่าลักลอบอย่างผิดกฎหมายเนี่ยเขาต้องการมาทำงานประเภทไหนมากที่สุดครับ
เขาทำงานประเภทไหนล่ะครับ
ครับผมหรือว่าที่เขาอยากจะทำในประเทศไทย
ก็งานทั่วไปงานใช้แรงงานนะครับงานที่เป็น
<chuckles> ครับผมอ๋อ
เขาก็ไม่ค่อยมีวิชาความรู้
ครับผม
เขามาฝึกมาหัดเอาแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเนี่ยงานที่เป็น งานโรงงาน
ครับ
อย่างเงี้ยเขาชอบเพราะอะไรเพราะมันมีสังคมนะครับแต่เป็นพวก
อืม อ๋อ
คนรับใช้ในบ้านอะไรพวกนี้จะหายากหน่อย
ครับผม
นะครับเพราะว่า พวกนี้จะอยู่แล้วก็ไม่มีสังคมมันไม่สนุกมันก็เหมื
อ๋อ
อนเรา
ครับ
นะครับเหมือนเรา
เหมือนเขามาแล้วเขาอยากจะมีเพื่อน
ใช่ครับมีเพื่อนๆมีสังคม
ๆครับผมเพราะฉะนั้น
นะครับ
ผมหายสงสัยแล้วว่าทำไมเวลาชาวต่างด้าวมาเนี่ยเขาไม่ค่อยมาคนเดียวเขาจะต้องมากับแฟนบางทีมากับครอบครัว
อ่าฮะ ครับ
นะครับเขาต้องการมาทำงานแต่ว่าต้องการอยู่เป็นครอบครัว
ใช่ใช่ครับเขาก็มีสังคมพี่น้องเหมือนเรานะครับ
ครับ <chuckles>
จริงๆแล้ว พวก คนต่างด้าวพวกนี้เนี่ยถ้าไปสัมผัสนะครับเขาก็มีความ
ครับผม
น่าเห็นใจนะครับจะใช้คำว่าน่าสงสารเลยมันก็น่าเห็นใจเขา
ครับ
แล้วก็เขาก็มีความ มันก็เหมือนคนทั่วๆไป
ครับ
คนเรานะครับมีทั้งดีทั้งไม่ดี ความน่ารักความน่าเอ็นดูของเขาก็ถ้าไปสัมผัสก็มีนะครับ
ครับผมครับ
ก็เป็นเรื่องที่ ต้อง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 คิดนะฮะ
ครับผม
ต้องคิด
ครับผมท่านครับจากสถิติในแต่ละปีในการจับคน ลักลอบเข้าเมืองหรือว่าชาวต่างด้าวเนี่ยแต่ละปีเนี่ยสถิติเป็นยังไงบ้างครับมากน้อยเพียงใดครับ
ในช่วงแรกๆเนี่ย จะมีการจับกุม คน หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยเยอะ
ครับ
เยอะมากเพราะว่า ถ้าย้อนหลังไปสักประมาณ10กว่าปีเนี่ยครับไม่ได้มีการจัด
อือฮึ
ระเบียบอะไรแบบนี้นะครับก็
ครับครับ
เจอคนต่างด้าวที่ไหนก็ผิดหมด
อืมครับ
นะฮะ นี่อันนี้หมายถึงคนต่างด้าวมันมีทั้งคนที่ บินมานี่เขาเรียกว่าคนต่างด้าวด้วยนะครับแต่ว่าเขาใช้หนังสือเดินทางแล้วก็เข้าออกทางช่องทางที่ถูกต้อง
ครับผม อ๋อครับผม
แต่ในยะหนึ่งก็คือเขาก็เรียกว่าคนต่างด้าวเหมือนกันแต่ในที่นี้ที่ผมพูดถึงนี่คือคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามา
ครับ ครับครับ
นะครับ ซึ่งพอเมื่อมีการเปิดทำบัตร ใบอนุญาตทำงานนะครับแนวโน้มของ คนต่างด้าวที่ผิดกฎหมายก็น้อยลง
ครับผม
นะครับน้อยลงแล้วก็สามารถที่จะจัดระเบียบสามารถที่จะดูแลเรื่องความมั่นคงหรือว่าเรื่องอื่นๆได้สะดวกขึ้น
ครับผม
นะครับ
นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดช่องทางให้มีการเรียกว่าขึ้นทะเบียนอย่างถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาทำงานในเมืองไทยเขาต้องการทำอย่างถูกกฎหมายด้วย
ฮะใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับท่าน
เขา ให้ความร่วมมือทุกอย่างอะครับ
ครับผม
ถ้าอะไรที่เป็น เรื่องของสิทธิหรือว่าความถูกต้องเขาก็อยากอยู่สบายใจ
ครับใช่ครับ <chuckles>
นะครับ เขาก็อยากอยู่อย่างสบายใจ
ครับผมครับผม
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เก่งนะมาอยู่เมืองไทยเขาก็พูดภาษาไทยได้หมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่สำหรับเราเนี่ย เราพูดภาษาเขาไม่ได้เลย นะครับแรกๆมาอาจจะแบบมีเรื่องขำๆเรื่องตลกเรื่องล้อเลียนเกี่ยวกับเรื่องถ้าเราดูคดีเด็ดอะไรประมาณนี้ว่าคนต่างด้าวบางที
ครับ ครับครับ ครับครับ
ตำรวจตั้งด่านจับหมวกกันน็อก ถอดหมวกกันน็อกโยนทิ้งอะไรเงี้ยเป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วบางทีซ้อนสามมาตำรวจเรียกรีบบึ่งหนีหันบาย
<laughs> ครับ
เต็มละไปไม่ได้ละอะไรประมาณนี้
โอ้ โห
มันก็เป็นเรื่องตลกอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ครับผมท่านครับอีกหนึ่งคำถามที่อันนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าปี
นะครับ
2558 เนี่ยนะครับประเทศไทยเราจะเป็น1ใน10ของประเทศอาเซียนเนี่ยนะครับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับมีการวางแผนเพื่อจะรองรับ ชาวต่างด้าวที่มาในจังหวัดกาญเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ต้องถือว่าเป็นนโยบายของสำนักงาน ตำรวจแห่งชาติเลยนะครับแล้วก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับผม
ซึ่ง ท่านผู้บัญชาการนะครับก็ได้มี เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ก็จัดการฝึกอบรมนะครับ คือเราต้องสร้าง ความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ
ครับผม
ในเรื่องนี้ก่อนนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็มีการจัดการอบรมที่ พัทยาปาร์คกันครับคุยถึงเรื่องนี้โดยตรงแล้วก็ได้รับ
ครับ
เกียรติจาก ท่าน ร้อยตำรวจเอกดร.นิติภูมินะครับท่านมาบรรยาย
ครับ
แต่ในสิ่งหนึ่งที่ผมจำได้วันนั้นก็คือท่านพูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราพร้อมขนาดไหน เราบางกฎหมายบางตัวเรายังปรับ
อืม
ไม่ทันเลยนะฮะอันนี้นี่คือส่วนที่ผมฟังมานะครับแต่ว่า
ครับ
ท่านพูดถึงเรื่องของประเทศเล็กๆเช่น กัมพูชานะครับท่านบอกว่า ท่านสมเด็จฮุนเซนนะฮะ
ครับ
ท่านพูดออกทีวีเลยบอกว่าพี่น้องเราต่อไปนี้เราจะเข้าสู่สังคมอาเซียนเนี่ยพี่น้องต้องเรียน ภาษาอังกฤษ
ครับ
ตอนนี้ทุกวันนี้ ท่านไปเอาวิดีโอมาให้ดูนะฮะท่านดู ที่วัด ตามโรงเรียนต่างๆนี่สอนภาษาอังกฤษกันนะครับเขารู้สึกเขาให้ความ
อืม
สำคัญกับเรื่องนี้
เขาค่อนข้างที่จะเตรียมพร้อม
ครับ
ครับผม
ในส่วนของเราก็คงจะเป็นเรื่องของภาษานะครับเพราะว่าภาษาไทยเรา
ครับผม
คนไทยเราส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ
ครับผม ครับก็อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญในเรื่องของการภาษา
แล้วก็ความเข้าใจ
ครับผม
นะครับ
ครับผมท่านครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ท่านช่วยฝากอะไรถึงพี่น้อง ชาวจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงผู้ชมที่ชมรายการตอบโจทย์เมืองกาญอยู่ในขณะนี้ครับท่านครับ
อ๋อ ก็อยากจะฝากเรื่อง การ ใช้แรงงานต่างด้าวนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือ นายจ้างบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าหน้าที่ของคนต่างด้าวนะครับ ถ้าอยู่ในราชอาณาจักรเกิน 90 วันต้องมีการแจ้งที่พักนะครับ และ ถ้าหากว่า ไม่แจ้งนะครับเกิน มีโทษปรับนะครับ
ครับผม
ก็ เราตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มี อะไรฮะเจ้าหน้าที่นะครับที่คอย ดูแลรับแจ้งเรื่องนี้โดยตรงนะครับ ไปสอบถามได้นะครับหรือโทรศัพท์ ประสานสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 034 นะครับ 564279 นะครับ แล้วก็ยินดีให้ความสะดวกแล้วก็เรื่องของการ ขออยู่ต่อเช่นสามีไทยภรรยาไทยหรือว่าทำงานหรือว่าเป็นครูอะไรเนี่ยนะฮะ ทางตรวจคนเข้าเมืองเราก็ สามารถที่จะ รับเรื่องได้นะครับรับเรื่องแล้วก็เราก็ประสานส่งไปที่ทางศูนย์กลางของเราอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อออกอนุญาตให้พวกท่านนะครับ ก็ น่าจะมีเรื่องฝากแค่นี้นะครับ
ครับ ครับผมนะครับก็เพราะฉะนั้นนายจ้าง ที่ต้องบอกว่าที่อยากจะมี ลูกจ้างนะครับอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ใช่อันนั้นถูกต้อง
ถูกไหมครับรวมถึง ชาวต่างด้าวหรือว่าผู้ลักลอบผิดกฎหมายเนี่ยถ้าต้องการจะอยู่ในเมืองไทยอย่างสบายใจก็ไปต้องขึ้นทะเบียนถูกกฎหมายเหมือนกัน เราก็จะได้อยู่อย่างถูกกฎหมายด้วยถูกไหมครับจะได้ไม่มีปัญหา
ใช่
นะครับท่านครับวันนี้เนี่ยขอบคุณท่านมากๆที่วันนี้ท่านเสียสละเวลามาพูดคุยกับเรานะครับวันนี้ขอบคุณท่านสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพันตำรวจตรีเกียงศักดิ์ตรีแดงน้อยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับยินดีครับดีครับ
ผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการตอบโจทย์เมืองกาญจน์นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับขอบคุณช่อง 8 MK Channel ช่องบันเทิงของทุกๆคนขอบคุณบริษัทเมืองกาญจน์เคเบิลทีวีจำกัดขอบคุณบริษัทไทยเคเบิลทีวีกรุ๊ปจำกัดขอบคุณสมาคมการค้าผู้ประกอบการเคเบิลทีวี COA รวมถึงขอบคุณช่องทีวีดาวเทียม CTB Cable TV Broadcasting ที่ทำให้รายการเราออกอากาศไปทุกจังหวัดในประเทศไทยรวมถึงออกอากาศไปต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลิขสิทธิ์การผลิตรายการทั้งหมดโดยบริษัท N-West จำกัดด้วยนะครับวันนี้ผมและก็ทีมงานรายการตอบโจทย์เมืองกาญจน์รวมถึงท่านสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจน์ต้องลาไปก่อนครั้งหน้าผมจะไปพูดคุยกับท่านใดอย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ